มาครับเออนะมานะผม see you ไม่ได้จะ see you again แล้วยังไม่ได้อันพูดเหี้ยเลย โอเคผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับนี่คือรายการเรานะครับผมแล้วก็อยู่กับซีรีส์ติดตามการเทรดนะครับผมเราจะมาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเราเทรดกันยังไงนะครับเราจะมาแบบละเอียดเลยนะผมใช้วิธีการเทรดแบบเนี้ยพวกคุณเอาไปดูแล้วก็เอาไปพัฒนาไม่ใช่แบบก๊อปปี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมว่าน่าจะเจ๊งนะผมพูดตรงกับวิธีการเทรดอ่ะบางคนก็ก๊อปไปเลยแบบไม่ได้มานั่งพัฒนาต่อไม่ได้มานั่งพิจารณาอะไรบางคนยังไม่บางคนยังไม่ได้ backtest เลยด้วยซ้ำไปยังไม่เห็นภาพเลยด้วยซ้ำไปนะครับแต่แบบ นะแนะนำว่าดูคลิปผมแนะนำก็ไปพัฒนาต่อกันเอาเองนะครับปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนวิธีการเทรดคือถ้าในคลิปแรกเราบอกว่าเรารอแพ้ใช่ไหมปัจจุบันนี้เราไม่ได้รอแพ้แล้วเราไม่มีการรอแพ้เพราะว่าการรอแพ้มันเสียเวลาผมเทรดไปแล้วนะเออนะครับช่วงประมาณสักสี่โมงห้าโมงเนี่ยนะครับผมเทรดไปแล้วนะครับในตรงนี้ ในเฟรมสามทีเนี่ยผมรอกราฟตอนนั้นกราฟมันยังไปขาขึ้นใช่ไหมผมก็รอกราฟให้มันเป็นขาลงก่อนอ่ะพอกราฟไม่ขาลงปั๊บผมก็เฮ้ยจ้องแล้วนะจ้องแล้วเอ้ยโอเคนะครับกราฟเป็นขาลงนะครับ Sto เนี่ยขึ้นไปเหนือแปดสิบโอเคผมก็เนี่ยผมเนี่ยผมก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวผมรอตัดลงแล้วกันพอตัดลงเนี่ยนะครับก็ได้เข้าซื้อแท่งนี้นี่แล้วก็ตรงนี้นะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เขาเนี่ยเราไม่เล่นหนึ่งต่อสองเราเล่นแค่หนึ่งต่อหนึ่งตรงเนี้ยเราก็ออกเลยครั้งเดียวใช่ก็แค่ครั้งเดียวก็คือเปลี่ยนเทรนหนึ่งครั้งเล่น follow trend หนึ่งครั้งแล้วก็เลิกตอนนี้ก็ต้องเตรียมเงินเผื่อแพ้ด้วย ผมเตรียมเงินเทรดไว้ประมาณห้าครั้งก็คือผมมีสองร้อยเหรียญใช่ไหมผมก็ครั้งแรกก็สิบถ้าแพ้เนี่ยเบิ้ลไปห้าสิบถ้าแพ้เนี่ยเบิ้ลไปหนึ่งร้อยถ้าแพ้เนี่ยเบิ้ลไปหนึ่งร้อยห้าสิบถ้าแพ้เนี่ยเบิ้ลไปสองร้อยถ้าแพ้เกินห้าเนี่ยก็คือเราใช้เงินสองร้อยเทรดเท่าเดิมขาดทุนหรือกำไรเนี่ยก็ไปหักลบกันแต่มันส่วนใหญ่ขาดทุนไม่เยอะหรอกนั่นแหละอันนี้คือแค่นี้นะถามว่าถ้าเป็นเทรนขึ้นก็เหมือนเดิมถ้ามันเอ้ยอย่างเงี้ยมันเป็นขาลงใช่ไหมแล้วมันเปลี่ยนไปขาขึ้นก็ง่ายๆเลยอย่างเงี้ยเปลี่ยนไปขาขึ้นแล้วก็ Sto ลงมาต่ำกว่าหรือแตะเส้นยี่สิบแล้วก็ตัดขึ้นไปแล้วก็เล่นแค่ครั้งเดียวขึ้นไปอย่างเงี้ยก็ก็เลิกก็จบก็คือก็คือจบเลยคือไม่ต้องเล่นต่อแล้วก็คือมันไม่จำเป็นต้องเล่นต่อพอก็ปล่อยไปเลยนะประมาณน่ะนั่นแหละผมบอกว่าให้คุณพัฒนามันหมายความว่าผมเองอ่ะยังพัฒนาวิธีการนี้อยู่เลยนะผมก็ย้ำเลยว่ายังไงก็ต้องเอาพัฒนาต่อนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามนะผมกล้าพูดว่าไม่ว่ายังไงคุณต้องเอาไปพัฒนาต่อนะครับ คุณจะมานั่งใช้เหมือนผมไม่ได้ ย้ำนะว่าไม่ได้นะครับผมขอย้ำตรงนี้ว่าไม่ได้ โอเคครับผมนะก็โอเค see you again ผมเจอครับไปละบ๊ายบาย